ดูต่อนะเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับบทวิเคราะห์ครั้งนี้ของ ซี เอ็น บี ซี บอกว่าเนื่องจาก เอ ไอ กำลังจะมาเรื่องของ Data Center ก็เลยจะมาถูกไหม เอ ไอ มาข้อมูลต้องใช้ข้อมูลต้องใช้ก็ต้องมีการสร้าง Data Center มากมายทั่วโลกนะครับการสร้าง Data Center หนึ่งในปัญหาหนึ่งเลยก็คือเรื่องของพลังงานพลังงานเนี่ยมันจะต้องใช้เยอะนะฮะมันก็คล้ายๆกับน้องๆการขุดเหมืองนั่นเองนะฮะต้องใช้พลังงานเยอะงั้น grid offload อะไรเงี้ยมันมันพอไหมนะฮะถ้าประเทศนั้นๆ infrastructure ไม่พอนะครับการไปสร้าง Data Center มันก็จะลังแต่ทำปัญหาให้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Data Center ยุคใหม่นะครับจะต้องคิดถึงเรื่องของพลังงานสีเขียวด้วยนะครับก็มีข่าวครับเพราะอย่างนั้นเนี่ยโซลาร์เซลล์จึงได้รับความนิยมนะครับมีการสำรวจครับบอกว่า Data Center ทั้งหลายเนี่ยมองเล็งเห็นเรื่องของการทำ Green Data Center ด้วยนะฮะแล้วก็พลังงานโซลาร์เนี่ยตอนนี้ได้รับการคาดหมายว่าจะมียอดนะฮะการใช้งานเนี่ยที่พุ่งสูงขึ้นแบบมีนัยสำคัญคุณดูนะกราฟมันค่อนข้างขยับขึ้นหมดเลยที่มันเป็นโซลาร์นะครับสิ่งที่น่าสนใจผมไม่ดูนะฮะนี่คือสถานการณ์ล่าสุดของโซลาร์อันนี้ไฮบริดเนาะ stand alone กับไฮบริดเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนเห็นไหมเออผมให้ดูนี้กราฟนี้น่าสนใจนะครับกราฟสีเหลืองครับบริเวณท้องช้างเนี่ยแอนแอนตรงกลางเนี่ยนี่คือบริเวณการใช้โซลาร์ตลอดทั้งวันนะทำไมมันมีแค่ตรงกลางเพราะว่าตอนกลางคืนโซล่ามันไม่ทำงานไงนะฮะเนี่ยช่วงเที่ยงคืนเนี่ยไม่ทำงานพอเริ่มหกโมงเช้าไล่มาเนี่ยโอ้โหโซล่าทางขึ้นเยอะเลยนะสีม่วงเนี่ยคือพลังงานนิวเคลียร์ใช่ไหมเนี่ยเทรนด์ของพลังงานนิวเคลียร์ก็เนิบๆไปเรื่อยๆนะไม่ได้เติบโตอะไร biomass ก็ดำๆเนี่ยไม่ได้เติบโตขึ้นนะเท่าๆเดิมนะ hydro ก็ลุ่มๆดอนๆขึ้นขึ้นลงๆเพราะมันมีมันมี limitation บางอย่างนะครับ wind นะเรื่องของพลังงานลมถามว่ามันเพิ่มไหมผมว่ามันก็ไม่ได้เพิ่มนะเพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกประเทศจะมีลมแรง import นะก็น้อยลงตอนกลางวันเนี่ย import น้อยลงแต่ว่าที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนและกินสัดส่วนใหญ่คือโซล่านะครับเรียกว่าเทรนด์ใหม่เนี่ยคือตอนกลางวันเนี่ยใช้โซล่ากันแหลกเลยนะฮะแล้วก็เนี่ย สิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด วัตต์นะครับเขาเลยคาดการณ์ว่าโซล่านี่อาจจะเป็นเทรนด์ต่อไปนะครับในการประกบคู่กับ Data Center เพราะฉะนั้นธุรกิจโซล่านะโซลาร์เซลล์อาจจะมาด้วยนะคู่ๆกัน เอ ไอ มาก่อน Data Center ตามมานะมีโซล่าตาม Data Center ด้วยนะฮะกราฟนี้ก็โชว์เรื่องของกำลังการผลิตนะกิกะวัตต์ที่โซล่า Occupy ถ้าดูช่องสีเหลืองหรือสีส้มๆเนี่ยเยอะสุดเลยนะ สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด กิกะวัตต์นะก็เยอะสุดเทียบกับ wind เทียบกับ Natural Gas นะฮะก็ค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นเทรนด์ต่อไปอาจจะเป็นโซล่าตามการวิเคราะห์ของ ซี เอ็น บี ซี ก็เป็นได้